มาดูอีกหนึ่งนโยบายรัฐบาลนะครับที่ประชาชนเนี่ยถือว่ามีความพึงพอใจเป็นอันดับที่สองนะฮะจะพาคุณผู้ชมไปดูเสียงตอบรับนะฮะจากผู้ที่ใช้สิทธิ์บัตรทองครับที่วันนี้เนี่ยเปลี่ยนมาใช้เป็นสิทธิ์ สามสิบ บาทรักษาทุกที่นะครับที่ได้มีการพัฒนาปรับปรุงแก้ไขให้ประชาชนทุกคนได้เข้าถึงสิทธิ์การรักษาได้อย่างสะดวกรวดเร็วนะครับอีกทั้งยังสามารถใช้สิทธิ์ในการรักษาได้ทั่วประเทศด้วยจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมพร้อมกันเลยครับ
เมื่อก่อนเมื่อก่อนก็เข้าถึงยากหน่อย เพราะว่าการการรับยาการจ่ายยาของมันก็มีนานหน่อยมาก แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ เริ่มดีขึ้นแล้วก็รับไว แล้วก็ รับตรงไหนก็ได้ มันก็สบายสะดวกแก่ บุคคลแล้วก็ประชาชนที่ชั้นชั้นชั้นล่างอ่ะชั้นกลางขึ้นไป มันก็มีความสบายขึ้นเยอะใช่เพราะว่าเราไม่ต้องไปโรงพยาบาลทั้งวันเราสามารถที่จะ มีบัตรประชาชนใบเดียวไปรับสามารถไปรับยาได้ไวได้ไวแล้วครับไวแล้วก็สามารถมาทำมาหากินต่อได้ ได้เลย โดยไม่ต้องรอนาน ดีดีมากครับ เพราะว่าอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนที่ที่ไอสำหรับคนที่เจ็บป่วยสามารถรักษาตรงไหนก็ได้ของประเทศไทย ดีมากๆครับสำหรับข้อนี้นะดีมาก เพราะว่าเราไม่ต้อง ไม่ต้องไปเข้าโรงพยาบาลหรือว่าไม่ต้องไปรอคิวต่อระยะเวลาที่มันนานมาก สามารถใช้บัตรใบเดียวเข้าตรงไหนของภาครัฐตรงไหนก็ได้ที่เป็นภาครัฐที่เขาให้ ให้ให้รักษาสามสิบบาทได้ทุกโรคเนี่ยมันไวมาก ดีมากๆจ้ะ
ก็ไปรับยาฟรีครับตามร้านขายยา เขาก็สมัครให้ทางโทรศัพท์แล้วก็บัตรประชาชนไปทำทะเบียนอะไรเงี้ย แล้วก็รับยาเขาก็ให้ยาฟรีทุกครั้ง แล้วเขาก็ ถ่ายรูปเขาก็ให้ยาจัดยาให้เขาก็ให้ยามาดีครับไม่ว่าจะเป็นแบบ ปวดขาเส้นมุงเส้นพลิกเงี้ยครับเขาก็ให้จัดยานุงยานวดอะไรให้หมดดีก็แบบว่าแบบ บางทีกลางคืนเงี้ยเราไม่สะดวกไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลเงี้ยก็ ร้านขายยาอยู่ใกล้ๆเงี้ย แล้วก็เข้าร้านขายยาบอกบอกอาการเขาอาการเขาเงี้ยแล้วว่าเราทำบัตรอันนี้ไอ ประชาชนผู้ขายกับทางร้านยาไว้เงี้ยเขาก็จัดยาให้ให้ไม่ต้องเสียเวลาไปโรงพยาบาลอย่างค้าขายเงี้ยก็กลางวันก็ไม่มีเวลาไปครับ ต้องขายของอย่างไปโรงพยาบาลก็วันนึงก็เต็มเต็มหมดเวลาแล้วขายของไม่ได้ขายแล้วอย่างเลิกขายตอนเย็นก็แวะไปเอายาร้านขายยาเงี้ยก็ก็ไวกว่าไม่ต้องเสียเวลาไปโรงพยาบาล มันก็ดีครับใช้บัตรประชาชนใบเดียวไปที่ไหนก็ได้ต่างอำเภอต่างจังหวัดอะไรเงี้ยครับ ไปร้านยาร้านอะไรเงี้ยมันก็มีประวัติอยู่แล้วครับเขาก็เปิดคอมมาก็ อยู่ในบัตรประชาชนเขาก็มีข้อมูลหมดครับเปิดในคอมดูรู้หมดมันสะดวกสบายด้วยครับไม่ต้องเสียเวลาไปโรงพยาบาล อีกอย่างมันก็ ยาเราก็อยากได้ยาแบบ ปวดหลังปวดเมื่อยอะไรเขาก็จัดยาให้เราดีทุกอย่างครับ